Monster kill.
น้องมิกมาแล้ว มาเร็วลูก สวัสดีครับ สวัสดีครับปุ๋ยก่อน แม่สวัสดีค่ะ วันนี้วันอะไรเนี่ย วันนี้วันพุธ ตัวเองแต่งตัวผิดหรือเปล่า วันพุธต้องชุดอะไรคะเด็กๆ การแต่งกายของเราชุดหม้อห้อมนะคะ วันนี้ผ้าพื้นเมือง คุณแม่น่าจะลืมแน่เลย เดี๋ยวไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาทบทวนกันเนาะว่าน้องจันทร์ถึงศุกร์อะค่ะ น้องต้องแต่งกายตามระเบียบของโรงเรียนนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะทบทวนให้คุณแม่แต่วันนี้น่าจะลืมเนาะไม่เป็นไรนะคะ ไปกับคุณครูอ่ะสวัสดีครับคุณแม่ก่อน
ตั้งใจเรียนนะคะ
สวัสดีครับคุณแม่ก่อน
สวัสดี
สวัสดีครับบ๊ายบายคุณแม่ด้ว
บ๊ายบา
ย
ยเดี๋ยวตอนเย็นมารับนะ
ขึ้นห้องกันค่ะคนเก่ง แล้วเราจะทำยังไงดีนะ ที่จะให้นักเรียนของเราแต่งกายได้ถูกต้องตามระเบียบ แล้วเราก็จะสร้างความตระหนักให้กับผู้ปกครอง อ๋อ เดี๋ยวเราต้องประชุมคุณครูของเราก่อนดีกว่า นี่นะพวกเราคือว่าหน่วยบริการของเราเนี่ยทำโรงเรียนคุณธรรมระดับ 3 ดาว เรื่องของการแต่งกายของผู้เรียนนะคะ และในปีนี้นะคะ โรงเรียนคุณธรรมของเราเนี่ย เราจะทำในระดับ 4 ดาว ครอบครัวคุณธรรมก็คือว่า ผู้เรียนนะคะต้องแต่งกายให้ถูกต้องตามระเบียบของสถานศึกษาตามที่กำหนดเนาะพวกเราคิดว่าเราจะมีข้อเสนอแนะอะไรไหมที่จะสร้างความตระหนักให้กับผู้เรียนอ่ะหรือผู้ปกครองที่บ้านนะคะ ว่าให้เขาแต่งตัวมาให้กับลูกๆของเขาเนี่ยลูกๆของเขาและลูกๆของเราเนี่ยแต่งตัวได้ถูกต้องอ่ะครูนกว่ายังไงดีคะ
เรา ทำเป็นตารางดีไหมคะ ตารางตามวัน แล้วก็ ทำเป็นพวงกุญแจเล็กๆ แขวนกับกระเป๋าให้นักเรียน
ถ้าอย่างนั้นเป็นตารางครูอุ๋ยเสริมว่าเราเป็นตารางให้ผู้เรียนให้ผู้ปกครองเนี่ยไปติดผนังที่บ้าน แล้วก็มาเป็นพวงกุญแจเนาะถ้างั้นเราจะทำเคลือบแล้วก็เอาพวงกุญแจใส่กระเป๋าให้กับนักเรียนก็ได้เนาะถ้าอย่างนั้น แล้วครูอายล่ะคะ
ค่ะ หนูก็เสนอว่าจะจัดทำแผนบูรณาการในเรื่องของพัฒนาการทางด้าน การช่วยเหลือตนเองและสังคมในเรื่องของการแต่งกายนะคะ ให้ผู้เรียนได้ฝึกวินัยในการแต่งกายให้ถูกต้องตามระเบียบ แล้วก็ให้ผู้ปกครองทางบ้านช่วยเหลือด้วยอีกทางหนึ่งค่ะ
แล้วครูก้อยล่ะคะ มีข้อเสนออะไรไหมคะ
มีค่ะ จัดตั้งกลุ่มไลน์ของผู้ปกครองดีไหมคะ
อ๋อ ก็ดีนะคะ การจัดตั้งกลุ่มไลน์เพื่อให้ผู้ไปเป็นการประชาสัมพันธ์เนาะให้ผู้ปกครองทราบว่าในเรื่องของการแต่งกายของผู้เรียนเราแต่ละวันเนี่ยผู้ปกครองที่มีไลน์อยู่แล้วเขาจะได้ทราบว่า น้องๆและลูกๆนะคะ ต้องแต่งกายแบบไหนในวันจันทร์ถึงศุกร์ตามระเบียบของโรงเรียนเรานะคะ แล้วก็ ที่คุณนกเสนอมาว่าปริ้นแบบนะคะว่าวันจันทร์ถึงวันศุกร์แล้วก็ทำพวงกุญแจตรงนี้ก็ดีค่ะ เราก็จะเพิ่มให้ผู้ปกครองตระหนัก เพิ่มเข้าไปนะคะ ให้เขารู้ว่าการแต่งกายที่ถูกต้องเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ของครูอายก็เยี่ยมเลยค่ะ แผนบูรณาการเนี่ยเราก็จะมาช่วยกันวางแผนอีกทีนึงเนาะค่ะ ขอบคุณมากค่ะวันนี้
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะแม่วันนี้พอดีครูจะมาแจ้งในเรื่องของการแต่งกายของสถานศึกษานะคะเพื่อให้ตรงกับ อัตลักษณ์คุณธรรมของสถานศึกษานะคะในเรื่องของการมีวินัยด้วยนะคะก็จะมาแจ้งในเรื่องของการแต่งกายประจำวันตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะว่าน้องจะต้องใส่ชุดอะไรบ้างนะคะ วันจันทร์ก็จะเป็นชุดเสื้อเหลืองนะคะวันอังคารเป็นชุดเสื้อสีชมพูของทางศูนย์ที่แจกให้นะคะแล้วก็วันพุธเป็นเสื้อพื้นเมืองนั่นก็คือเสื้อมะฮ่อมค่ะวันพฤหัสจะเป็นเสื้อสีแสดค่ะวันศุกร์เป็นชุดผ้าไทยนะคะก็ขอความร่วมมือกับคุณแม่ว่าแต่งกายให้น้องให้ถูกต้องตามระเบียบแล้วก็อยากให้คุณแม่ ฝึกเรื่องวินัยของเขาในเรื่องของการแต่งกายปลูกฝังเขาไปเรื่อยๆว่าวันนี้น้องมิกต้องใส่เสื้อสีนี้นะอะไรเงี้ยเพื่อเป็นระเบียบของโรงเรียนค่ะ ของสถานศึกษานะคะก็ขอความร่วมมือกับแม่ด้วยแล้วก็ทางโรงเรียนก็จะ มีการส่งเสริมผู้เรียนด้วยแหละแล้วก็จะมีการปลูกฝังผู้เรียนไปด้วยร่วมกับผู้ปกครองนั่นเองค่ะ
วันนี้วันอะไรคะ นะวันนี้วันศุกร์ใส่ชุดนักเรียนชุดไหนอะ ชุดไหนเอ่ยไม่ใช่ค่ะชุดนี้ วันนี้ชุดไทย ใส่กางเกงหน่อย ไม่ติดอ่ะ เอาจับเอง อ่ะจับเอง อ่ะ ดึงขึ้น ปึ๊บนี่โหเก่งจังเลย นี่ไม่ติดแล้ว มีเอาเสื้อใส่ในกางเกงให้หน่อย จะได้ถูกระเบียบของโรงเรียนลูกเอาเสื้อใส่ในกางเกง โอ้โหมีกรอจังเลยตบมือหน่อย มิกไปโรงเรียน
ต้องรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย